จูงกะสวัสดีจ้า แมวบองโปนกรุบกรุบគ្នាนะจ้า ថ្ងៃនេះក្រមុំខមែបុរីរំមកទៀតហើយนะจ้าបងប្អូនចា នៅម្ហូបបកទៀតហើយបងប្អូន ថ្ងៃនេះបានបកនំវែងចា បកនំវែងដាក់ត្រីกุ้งដាក់មឹកเด้อจ้า ใส่กุ้งใส่หมึกนะจ้า มื้อนี้ ผักก็สิมีผัก อันนี้ผักขะแยงนะจ้า ผักขะแยง ผักลืมผัว แล้วก็ผักกันจองลวกนะจ้า มะระเหลือหน่วยหนึ่งจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีหัวกุ้งนะคะ กุ้งซื้อมาเมื่อเช้า มันโตน้อย เสียดายหัวแล้วมาหมักกะหมักรสดีทอดจ้ะพี่น้องจ้า มาแกล้มแก้เผ็ดนะจ้ะ แล้วก็โรยด้วยเม็ดกระถินนะจ้ะพี่น้องจ้า เม็ดกระถินโรยไปแล้วละ เดี๋ยวสิโรยอีกนะจ้ะพี่น้อง โรยหลายๆ โลด เสียดายจ้ะ อุ้ย ไปบ่ได้ สะตอบ่มีจ้ะพี่น้องจ้า ซั้นได้ไปสะตอมาแซ่บเลยจ้ะพี่น้องจ้า เอาล่ะ ก่อนสิกิน ก่อนสิรับประทาน สาวขะแมบุรีรัมย์ขอฝากพี่น้องนำเด้อจ้า กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับสาวขะแมบุรีรัมย์ในได้เฮ็ดคลิปในมื้อต่อไปนำเด้อจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ย น้ำลายไหล เว้าผิดเว้าถูกจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็อากาศดีดีอีกแหละ <laughs> มาแล้วก็หาเสียงอีกแล้วเนาะพี่น้องจ้า มา ตำข้าวปุ้นใส่สองพี่น้องเด้อจ้ะพี่น้อง ศึกสองพี่น้อง ตำข้าวปุ้น <laughs> กุ้งกับหมึกจ้ะ สองพี่น้องนี่ ว้าย ตำยามใดก็แซ่บยามนั้นจ้ะพี่น้อง มา ไผยังบ่ทันได้กินจ้ะ มาพี่น้อง ข้าวเช้าข้าวเที่ยงมากินนำสาวขะแมจ้ะพี่น้อง หลายหลายจ้ะ ผักมาเป็นสวนคือเก่าล่ะพี่น้องจ้า <laughs> มา ตำ แซ่บจ้ะพี่น้อง มา บ่ต้องเว้าหลาย เจ้าสิรำคาญว่าซั่น <laughs> มาพี่น้องจ๋า ข้าวปุ้นเส้นยาวๆ ไปเลยจ้ะ นุ่ม แซ่บ เผ็ด จุมากเลยจ้ะ มื้อนี้ผักขะแยงกับผักลืมผัวเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เนี่ย มาพี่น้อง หัวกุ้ง เฮาตัดเอาโตมันไปลวก เอาหัวกุ้งหมักรสดีน้อยๆ พี่น้อง ต้องหมักหลายมันสิเค็ม เอามาทอด แซ่บ <laughs> พี่น้องจ๋ามา คำใหญ่ๆ เลยเนาะพี่น้องจ๋า ปลาร้ากระไดมา มากินนำสาวขะแมเด้อจ้ะ แซ่บอีหลีจ้ะ กินยามใดก็แซ่บพี่น้องจ๋า มึง หญ้า หญ้ามานำผักนำผัว เก็บออกกัน พี่น้อง เส้นยาว เหนียวนุ่ม ว้า พี่น้องมา คำใหญ่ๆ เปิดตู้เย็นไป เหลือมะระอยู่หน่วยหนึ่ง เอามากินให้เบิดพี่น้อง เดี๋ยวมันสิเหี่ยว เสียดายของ ซดน้ำปลาร้า น้ำตำข้าวปุ้นเนี่ยเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันสิกระเด็นใส่หน่วยตาบ่นะ <laughs> โอ้ย รวมเรง แดดดีคักค่ะพี่น้องมื้อนี้ โอ้ คำใหญ่ๆโลดพี่น้องจ๋า จั่งสิแซ่บ มา ไปตลาดยามมื้อเช้า ได้กุ้งตัวน้อยมาจ้ะ ถ้าไปตลาดยามมื้อแลงล่ะ จั่งจะได้กุ้งตัวใหญ่พี่น้อง แซ่บคือเก่าเนาะ <laughs> หัวกุ้ง เอามาทอด หมักรสดีแล้วทอดพี่น้อง แซ่บ กินกับตำบักหุ่ง แดดก็ดีดีจ้ะพี่น้องจ๋า ว้า วุ้นเส้นเหนียวนุ่มแซ่บ ผักกันจองลวกพี่น้อง ผักกันจอง คันเอามาลวก มันสิออกหวานจักหน่อยจ้ะพี่น้อง คันกินดิบก็สิออกขมอำลำอำลำจักหน่อยจ้ะ ผักลืมผัว กรอบอร่อย แซ่บ สาวขะแมฝากขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนำเด้อจ้า ที่กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดคอมเมนต์เข้ามาในช่องสาวขะแมบุรีรัมย์นำเด้อจ้า ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้า ขอบคุณที่เข้ามาแซ่บมานัวนำกันจ้ะพี่น้องจ๋า ผักกันจอง นะพี่น้อง แซ่บจ้ะ โอ้ เผ็ด มันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บแหละพี่น้อง ปากเจิ้งอยู่แล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มาพี่น้องมา พวกเขามากินตำบักหุ่งกับสาวขะแมมาจ้ะ แซ่บหลาย พี่น้องจ๋า แซ่บคัก หัวกุ้ง กินยามใดก็แซ่บยามนั้น นำจนว่าเบิดพี่น้องจ๋า จ่งไว้บ่มีไผกินนำดอกจ้ะพี่น้องจ๋า สามีก็บ่กินเผ็ดจ้ะ โอ้ย คำสุดท้ายพี่น้องจ๋า มา ซอยกัน ซอยกันพี่น้อง <laughs> น้องจ๋า ยกนิ้วอีกแล้วจ้าพี่น้อง โอ้ย น้องจ๋า ตำพี่น้องสองสหายใส่ข้าวปุ้นนำนัวๆ พี่น้องจ๋า แซ่บอีหลีจ้า พี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็เบิดละจ้า มื้อหน้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดเป็นกำลังใจให้กับกระบมขะแมบุรีรัมย์ด้วยนะคะ มื้อนี้ไปแล้วจ้าพี่น้องจ๋า จูงกะ สวัสดีจ้า โตให้จ้า